ที่ข้าวนี้จะจะเช้านี้นะคะ เราก็
อะไรสวัสดีแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้โหแต่งหน้าไปไหนเนี่ย
ไปคาเฟ่
อืมชื่ออะไร
นะหยุดเวลา
ไม่ใช่เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ ชื่อนางฟ้า
อ้าวอีดอกไม่ใช่ชื่อพิมพ์เหรอ
ไม่ได้ชื่ออยู่แหละ
อ๋อโอเคไม่รู้ไม่รู้ร้านอะไร แต่เราจะไปไหนไม่รู้นะ
อืม
ใช่
ไป
ไปดูกันดีฝ่า
ลุยกันก่อน
ติดตาม
ดูนะคะ
ไปไปเนี่ยเราจะกลับไปทางถนนลอยฟ้าแต่ว่าเราจะออกทางปลัว
ไปเลย ใช่ ใช่ใช่
แล้วอาจจะถ้าเกิดว่าอารมณ์ดีๆก็จะเข้าสปันนะครับแต่ว่าเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งดูดูดู
ใช่อุ้ยดูดู
ดูดูแผนกล้องแผนกล้องนี่
โอ้โหทุกคนดูภูเขาดิ
โอ้ย
อันนี้คือเราขับข้ามเขามากี่ลูกแล้วเนี่ย
ดูแล้วดูแล้วดูแม่น้ำลำธารเอาง่ายๆต้องมาต้องมาเห็นด้วยสายตาตัวเองเลยเนี่ย
โอ้ย ทุกคนต้องมาจริงๆ พูดจริงก็คือแบบสวยมากอ่ะ
อืม ดูดิแม่น้ำโอ้โหมันตัดมานี่เลยแล้วพิมเนาะ
อุ้ย อืม อันนี้ก็คือนาใช่ไหมพ่อโอ
อืมตอนนี้เราออก้จากที่พักคืนแรกของเรามาเรา
ใช่ใช่
เราจะไปกลับเมืองอ่ะเราจะไปหาหาที่พักแต่
ใช่เข้าไปในตัวเมืองใช่ไหม
เออแต่ อี พี นี้เราจะจบอยู่ที่เส้นกลับทางปลัว
ใช่
โอเคเราจะเส้นไปเราเที่ยวไปวงกลมโอ้ยมีปั๊มน้ำมันด้วยเลยเห็นไหม
โอเค เฮ้ย
ตำรวจแบบบ้านเรา
โอเคทุกคน
ไปลุยกันข้างหน้า
โอเคบาย let's go นี่ก็คือถึง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทุกคน
เมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้นะโอ้ย
โอ้ไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูด
เอาเป็นว่ารู้กันอ่า
ไป
ตอนนี้คือเราเข้าทางเข้า
เราเลี้ยวเราเลี้ยวแยกมาแล้วนะเข้าหมู่บ้านสปันนะครับ
ใช่หมู่บ้านสปันแล้วนะ นี่นี่เดี๋ยว
มีชามเก้าเก้า
นี่โอเค อุ้ยดูเขาดูวิว สุดยอดทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปหมู่บ้านสปันกันนะคะ
ไป
โอเค
บ้านสปันแล้วนะครับ
อืม ดูวิวสวยมาก
ดูหลักล้านจริงๆวิวหลักล้านทุกที่ที่มาครับที่นี่
ใช่ โอ้แถวนี้มีที่พักเยอะมาก
รักนะสปันเนาะ
โอ้ยทุกคนดูภูเขาดิสวยมาก
โอ้โหแถวแถวนี้เหมือนเหมือนเขาบอกนะว่าความเจริญมันเข้ามากันเยอะมากเลยนะนะ
ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ว่าวิวมันก็ยังโอเคอยู่แต่เราชอบแบบว่าหาที่พักมุมเงียบๆดูดิแทนกล้องมาดิสักแต่ละที่
โอ้ยทุกคนแต่ว่าที่พักสวยนะ
เป็นไง
แบบว่าไม่ได้
ที่พักสวย ที่พักสวยแต่ละที่อะว่ามั่
ใช
นมัน เออดูดูนี่ที่นี่พ่อเคยเห็นนะ
โอเค นี่ ตอนแรกเราก็จะมาพักสปันใช่ไหม แต่ว่ามันเต็ม
ใช่ เต็มแล้วก็ เราต้องการไปที่แปลกๆใหม่
ใช่ ก็เลยไป
ออก
ที่พักแบบ
ๆข้างๆนี่มีเต็นท์อยู่เต็มเลยนะ
โอ้โหทุกคนดูภูเขาดี
ไอ้นี่เราจุดหมายคืออะไร
ไป
ไอ้น่าหยุดเวลานะ
คาเฟ่ใช่
นั้นเหมือนมาไม่ถึงหน้าเลยนะเราก็ต้องมา
ใช่ครับ โอเคทุกคน
ไปลุย
เจอกันที่คาเฟ่เลย
อืม
นี่
นี่เป็นไงวิว
สวยมาก
นะ หมู่บ้านสปันนะครับเราจะไปไหนห่ยุดเวลาไปไหนๆมาแล้วไปจัดไป
ใช
หยุดเวลา
อ่ะแล้วไม่ไปอ่ะ
เขาบอกยังไม่ให้บุกไปให้รถลงก่อนเขามีทีมรปภ
อืม
อืม โอเคทุกคน
ไปลุย ถึงแล้วนะครับ นี่คือวัดสปันนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟนะหยุดเวลาก็อยู่ที่นี่ วิวนี่คือลานกลางเต็นท์นะครับ อืม วิวหลักร้อยครับนี่วัด โอเค คือว่าวิวนี้มัน สุดคลาสสิกจริงๆครับ อืม โอ้โห สวยงามครับไป อืมไม่เรียกอ่ะ แม่ เป็นไง คน
สวยมาก
อลังการไหม
ใช่
ดูฟบ
เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวขอแบบ
ดูวิวนะนี่นี่คือร้านกาแฟหยุดเวลา นี่ ทำอะไรครับ
จะอัดวิดีโอ
อ้าวอัดไปครับ นี่มาแล้วครับเป็นไงวิว
สวยมาก
ทุกเลิฟ แต่งตัวแต่งตัวดีด้วย โหวิว ดูวิวครับเป็นไงฟิล์ม เรามาแล้วเราจะแวะกาแฟน่าหยุดเวลาไหม
สวย
หรือขึ้นมาแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
เอาแค่นี้ก็ภูมิใจ
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า อืมวิว นี่ นี่ครับถ่ายรูป อืม <laughs> วิวสวยมากพิมพ์ข้อขอเซตหนึ่ง เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
สุดยอด
น่า
วิวโอเคมากทุกคนคะ วันนี้นะคะ วิวที่ณกาลเวลาสวยสุดยอดสมคำล่ำลือจริงๆสำหรับเมืองน่าน
เป็นไง นี่เต้นได้เลยโอเค ไปเดี๋ยว
ฮักน่าน
ครับ โอเค
ฮักน่านนานๆนะเฮา
นู่นร้านกาแฟแต่เราไม่อยากเข้านะครับเพราะคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
แค่มันก็วิวเดียวกันแหละ
เพียงทำกับคู่กับแม่ตา
อืมนี่
ฮักน่านเฮา
ไป เล่นอะไรกันอะ แต่วิว วิวตรงนี้มันคือได้ใจจริงๆครับ สวยงามครับ เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> กำลังดูวิวแล้วเล่นอะไรกันเนี่ย วิวดีมากตรงนี้ แต่ทางเฮ้ยแต่แต่แต่ทางขึ้นเป็นไง
ทางขึ้นน่ากลัวอีกหนึ่ง
<laughs> ดูนี่ทางขึ้นดูรถนะครับ แต่นาสวยมาก
แล้วลงสะพาน พิมพ์ไปลงในเคิร์มให้แม่ด้วยนะ
โอ้ยไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
เอ๊ะ พิมพ์
ไป
ลงในเคิร์มไปเลย
ครับ <laughs> เป็นไงวิว
วิวหลัก
เมื่อกี้นี่จะไปลุยกันต่อนะตอนนี้ขออีกขออีกหน่อย
ล้านมาก
มีลานกางเต็นท์ด้วยไปไปลุยกันต่อดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป family ก่อนจบณเวลาก่อนนะคะทุกคน
ไปไหนกันต่อดีวะ
ไปหาข้าวกินกันไหมคะ
เออ
ไป
มา ขอ
คนตอนนี้ก็คือกำลังจะลง
ทางลงนะครับ
ทางลงนะนะหยุดเวลา
แล้วค่ะ โอเค โอเคทุกคน
หยุดเวลาหมู่บ้านสปัน
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวตรงภูเขาให้นะ กินเดินเลย
โอเค
กูก็จะลง
ลุงเดินเร็วๆหน่อยค่ะ
โอเคนี่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอสาวช้างเผือกให้จีนะใจเย็น
ดูวิว
ดูทางลงนะดูทาง
ใจเย็น โอ้โห
ดูทางลงโอ้โห
ลงนะ ทางลงนี่คือลงฟิวเลยนะคะ
เราต้องหักมาทางนี้เยอะๆนะ
แบบเป็นเป็นทางลงที่น่าน่ากลัว
ตรงนี้ไม่ได้หักเยอะนะ
แล้วตรงไปไหนไม่รู้นะแต่เราไม่
แล้วก็
ใช่
โอ้ย
แล้วก็หมุนหักศอก
ตรงน่าจะไปเขาอย่างเดียวนะหนูว่า
ลงน่าจะเยอะ
นี่นะคะอันนี้ก็คือวิวนี่ดูดูดูทาง
อ่าพิมพ์ยังวิวภูเขาเลยนะ โอ้โห
ห่างห่างนะห่างนะห่างนะ
ห่างห่างห่าง
ห่าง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 
อืม
มีรถเครื่องมานะ
อืมพ้นไหม พ้นไหม
พ้น
พ้นนะ
พ้น
พ้นพ้นเยอะ
โอเค
ไป
ไปนะ ไปนะ
โอ้ไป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 
โอ้ โอเคทุกคน
เบรกไว้ก่อนไปไป
ไป
เดี๋ยวเราหยุดก่อน
หยุดทำไมอะ
แล้วนี่
หยุดนะเวลาถ่ายรูปบันทึก
โอ้
โอ้ย
แล้วดูแล้วดูทางแล้วดูโหแล้วดูทางข้างล่าง
เฮ้ยแต่หมู่แต่แต่แต่ที่พักข้างล่างนี่โอ้โห
เดี๋ยวพ่อดูทางนะเดี๋ยวให้พิมพ์ดูวิวเพราะว่าทุกคน
อืม พ่อดูทางนะคะ
เพราะว่าสูงมากสูง
แล้วก็ไม่มีอะไรกั้นไว้ให้
ใช
ก็
ด้วยนะ
่
ก็ก็คือว่าเหมือนว่าเรามาพิชิตยอดเขานะหยุด
ทุกคนโอเค
พิชิตยอด
ใช
เวลา
เขานะจริง
่
อืม
ทุกคนคลิป
สุดยอด
อี พี นี้เช้านี้ตึงมากตาชมาก ปัวมาก
เย้
โอ้
ต่อไปก็ไป
เลิศ
เราจะไป
ไหน
ต่อไป
กิน
กลับ
หา
หาข้าวกินเนาะแล้วก็
แล้วหาข้าวกินอะ
กลับเข้าในเมือง
ในเมืองไปหาที่พักเราก็จะตัดแล้วไปถึงที่พักเราก็จะถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคน
เป็นอีพีไปเถอะไม่ไหววะเยอะเกิน
เจอกัน
เจอกัน อี พีหน้า
เย้
ติดตาม
ไปไหนกัน
อะไรรุ่น สบายนะ
อ่ะเสื้อตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยซื้อมาสองตัว
ยังไม่ได้ใส่กำลังจะใส่
ใส่ไปตัวเมืองก็ได้อะ
ใช่
ไป กินข้าวกันครับเดี๋ยวรับรถกัน หาข้าวกินกันครับนี่ โอ้บ้าน บ้านการจ่าใกล้สปันครับ ว้าว อืมน้ำพริกอ่องด้วย ไก่ทอดอืมไป มีข้าวขาหมูด้วยครับ โอ้ดูวิว วิวสวยจริง ดีเลยครับ ไปกินข้าวดีกว่า
อือหือ
อ้าว เอาอะไรบ้าง
มี
งั้นพองั้นก็งั้นเอาข้าวขาหมูอะ
อ่ะเหมือนหนูเหรอ
เอาข้าวหมูพิมพ์สั่งแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่
อ่าสั่งแล้วไม่เอาเอาแค่นี้
อ่า
นี่ก็ยังไม่ได้สั่งต้องจัด ต้อง
คุณคุณซี่นั่งไหนดีคะคุณซี่
นู่นน่ะ
หรือจะนั่งริมเขา
แค่
ริมเขาไหม
ตรงตรงนู้นนั่งได้ปะ
เออเราไปเออเราดู นี่โต๊ะสีชมพู
อืม
เอาโต๊ะไหน
อืม ได้หมดแหละ เดี๋ยวดูวิวก่อน ว้าว นี่ก็ได้ นี่ก็
อืม
อืมไปนี่มากินข้าวนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรพี่ พริกอ่อง
พี่อองพี่ออง
โอ้ขาหมู นี่
ฝนตกแล้วอ่ะก็
ไป ฮะตกเหนือฝนตกเลยครับ อืมนี่ข้าวซอยไปลุย จะกินข้าวฝนตก ไปกินข้าวกันดีกว่า ตามหามานานได้กินแล้ว เป็นไง เหมือนฟักทองเหรอ
อยากให้รู้ฟักทองที่น่านอ่ะ
อืม อืมชิมได้ชิม แต่เผ็ดเผ็ดจริงไม่ว่าพริกอะไรก็เผ็ด
เนี่ย
อืมชิมเลย
มันเป็นเส้นๆเหมือนฝอยทองอ่ะทุกคนเหมือนเหมือนฝอยทองเพชรบุรีอ่ะ
อร่อย
หวาน
อืม
งงมาก
นี่สองจานนะครับ <laughs> นี่ต่อเป็นจานที่สองนะครับข้าวขาหมูกินคนเดียวหมดเลยครับ อืม ต้องบอกว่าอะไรนะ
ตาดมาจึง จึง
เด็ดดวง ไปออกเดินทางกันต่อ
เดี๋ยวเข้าน้ำ
ไป นะครับแต่ว่าฝนหยุดให้ฝนตก
มันอยู่
นั่งรอก่อนใจเย็นใจเย็นให้ถนนมันแห้งหน่อยดี ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ
คนคะฝนตกค่ะ
อ่ะ
โอ้ my god ดูทาง
ฝนตกนะครับ เฮ้ยทางนี้เหรอให้ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอ
ค่ะ
อ่า
มีรถไหมดูให้ก่อน
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
โอ้ยเป็นไงพิม เป็นไงพิมฝนตก
ไปไป
สองเลนเลยค่ะ คุณ ทำไมทำเป็นตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ
ล้อฟรี
ทุกคนเมื่อกี้เงียบไม่ใช่อะไรนะคะ
ล้อฟรีมันลื่น
เมื่อกี้
โอ้
แล้วเกิดว่าคนไม่รู้นะเฟรมเหยียบถ้าเบรกเหยียบเบรกเนี่ยมึงจบเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ใช่เลยดิ
เฮียทำทำไงรู้ไหมเทคนิคอะ
อ่าทุกคนฟังอืม
ผ่อนคันเร่ง ผ่อนคันเร่งเลยอันดับแรกอะ
ผ่อนคันเร่ง
ผ่อนคันเร่งแล้วค่อยๆแล้วค่อยๆเลีย
โอ้นี่ก็ลื่นบินคนนี้ก็ลื่น ไอไอคันเนี้ยเมื่อกี้ล้อฟรีเลย
อืมเฮ้ยเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเกลือออกมาหมดเลยนะ
บินถนนป้าเขา
ลื่น
ทุก
บอกว่า
ลื่นลื่น
คนตอนนี้ถนนลื่นนะคะ
ค่อยๆค่อยๆขี่
เมื่อกี้ร้านข้าวที่
อืม ใครใครจะด่ากูก็ด่าไปเถอะคนเนี้ยเฮียกูขับเรื่อยๆกูแล้ว
อืม
เมื่อกี้ร้านข้าวที่ไปกินข้าวเขาบอกว่าแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ตกนานแล้ว
ต้องขับแต่ว่า ป้าขายแนะนำให้กลับไอ้ถนนทางดาบูบาบูคาทางปัวนะครับ
ทางปัว
ใช่โอเคเดี๋ยวเราโอ้โอ้เบาเบาเพื่อน
แล้วแล้วเราก็จะกลับทางนั้นตั้งใจจะกลับทางนั้นอยู่แล้วนะบินนะ
ใช่ ใช่โอเคแล้วเดี๋ยวพอถึงแยกปัวเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่งค่ะโอเค
อืม ไปฝนตกนะครับ
โอเคทุกคน
หน้าหนาวหน้าฝนเนี่ย
เอาขึ้นเลย
อย่างงี้นะ ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะพรุ่งนี้นะ
อืม
เจอ
หมอกเยอะ
เรา
หมอก
แน่อะ
เออแต่เรายังไม่ได้บอกว่าเราจะไปนอนไหนพรุ่งนี้
ใช่ใช่แต่
เฮ้ยแต่คืนนี้นอนในตัวเมืองแหละแต่คืนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที
ใช่ ใช่โอเค
เราจะมาทั้งหมดสามคืน
ใช่โอเค
แต่ยังไม่เจอช้างเผือกไอจีนะ
ยังค่ะ
ยัง
โอเคเจอกันทุกคน โอเค
คน
ทอง
เราติดใจในฟักทองที่เรารับประทานเมื่อกี้นะ
ไปดูกัน
เดี๋ยวเราจะมาซื้อกลับบ้าน
โอเค
ซื้อเผือกด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอา เอาฟักทอง
เป็นอยากกินอ่ะ
เอาฟักทองฟักทองสิบห้าบาท
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ตีไปสี่โลก็ได้ครับ
สี่โลก็ได้ค่ะ
สี่โลก็ได้เพราะนี่มันเกินเกินมานิดหนึ่ง
ขาดไปหน่อย สองลูก
เอาเอาเอาสองลูกเนี่ยฮะ
เอาสองลูกค่ะ
ฟักทอง โอ้ไป โอ้ ไป เดินทางไปต่อ ได้อะไรไหม
ได้ฟักทอง
สามลูก ไป ลุยกลับบ้านเอ้ยกลับไปหาที่พักกันต่อ
เรากำลังลงเขากันแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้ามาแล้วนะพิม
ใช่ ถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
คนเยอะ
คนแม่งยังกับมด
คือตอนแรกเราก็จะถ่ายแหละ โอ้เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลย
ใส่แว่นพร้อมเลยนะ
ใส่แว่นทุกอย่างพร้อม คนเยอะมาก
เยอะมาก
แล้ว
แต่ว่าทางลงนี่โอ้โหนี่นี่ลงจากเขาแล้วเราไม่รู้ว่าจะเจอวิวอะไรข้างหน้าอีก
ใช่
ใช่
เปล่า
ใช
ถ้าถ้าเจออะไรสวยๆก็เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมา
่
อ่า
ให้นะ
โอเค
แต่เมื่อกี้คือถ่ายให้ดูไม่ทันนะ
ถ้า
ไม่ได้จริงๆ
คะเพราะว่า
ถ้าไม่มีเราก็จะปิดคลิปโดยข้างหน้าแล้วนะครับ แต่นี้ลงลงให้ดูก่อน
ใช
อันนี้ลง่เขาแล้ว
ทั้งทางขึ้นทางอะไรนี่โอเคอยู่
โอเคทุกคน
ก็มาง่าย ง่ายจริงหรือไม่รู้
อืมอืม
ก็อยู่ที่คนนะ
ไปเราไปดูกันข้างหน้าว่ามันจะมีอะไรไหม
โอเค
ไ
ไป
ไป
ป
นี่ เรามาถึงกันแล้วนะครับที่ปลัว ลงมาจากพื้นราบนะครับลงจากเขามาจากถนนใน เขาเรียกว่าอะไรวะแบบ ถนนลงเขาอะง่ายๆไม่รู้ว่าลืม นี่ครับดูท้องถุงนา
เราลงมาจากเขานั้นแล้ว
เออเนี่ยปัวนะ
ตอนนี้มาอยู่ใน
น่าน่าจะน่าจะอยู่ที่ปัวนะเรากำลังจะ ตรงเข้าไปกับไอ้
ถนนบัวแล้ว
โอเค
เราจะเข้าเมืองน่านแล้ว
เราเข้าเมืองน่านแล้วนะครับ โอเค ไปกัน
กำลังออกถนนใหญ่แล้วครับ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทริปนี้
อ่าถึงถนนใหญ่แล้ว
bye bye
เราจะเข้าเมืองน่านแล้วนะคะ
ตื่นเต้นมากโอ้ยทุก
ตื่นเต้น
อี พี ฝากด้วยครับที่พักในเมืองน่าน
ค่ะ
อี พี หน้านะครับ
โอ้ยทุกคนนี่คือถนนใหญ่เมืองน่านที่เราเพิ่งเคยเจอ
มา
เอ๊
เราอยู่ในธรรมชาติมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองแล้
เห็นเซเว่นแล้วครับ เห็นเซเว่นแล้ว
ว
เออเห็นเซเว่นแล้วทุกคน
โอเค
โอเคทุกคน
bye bye
บ๊ายบา
บายเจอกัน
ย
อี พี หน้า